มึงไม่ให้โอ้โห มึงไม่ให้เขาอะว่าไงกับมึงดิเนี่ย
แค่ผ้าผืนเดียวทำอะไรยังไม่ได้หรอก เตรียมตัวตายได้เลยหนานยม
นี่อย่างนี้ปวดหัวตายเลยกูโอ้โหเลยโอ้โหนะดูอยู่นะ
ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง
เอ้ยการกินนะ
ทำอะไรเนี่ย
โซโซนะโซโซนะ
ทำไมไม่โดนอ่ะ
ฝันให้โดนก่อนเถอะ
อ้าว
นี่
ยังไม่โดนฟันเลยเลย
แน่จริงก็ฟันให้หยดสิ
แหมปากดิเข้ามา
ไปยังไม่โดนเลยฉันจะมาตัดหัวเราหนานยมงั้นเหรอ
นั้นอยู่
และแล้ว เพลงดาบสุริยันจันทราต้องมาแพ้เพลงผ้าฟ้าล้อมดาว
เนี่ยแพ้แล้วเนี่ย เห็นไหมว่าแพ้แล้ว
แพ้แล้วจะทำไมอะฮะ
เห็นหรือเปล่า
นี่มันมาช่วยหญิงอะนะ
มันไม่
ยอมแล้วว่าแพ้ซะก่อน
แพ้อะไรหญิงไม่ได้แพ้สักหน่อย
เอ้าไม่แพ้ได้ยังไง อาวุธหลุดมือขนาดนี้ โดนจับแบบนี้ก็ไม่เรียกว่าแพ้หรือเรียกว่าอะไรฮะ
แค่ผิดพลาดเล็กน้อยเองเนี่ย โอ๊ย
ผิดพลาดเหรอ
เจ็บนะ
เร็วยอมแล้วว่าแพ้มาก่อน
แพ้เพราะอะไรล่ะนี่ปล่อย
นี่อย่าดื้อได้ไหมฮะ
เฮ้ย
ถ้างั้นทำตามสัญญาก็ได้
สัญญาอะไรโอ๊ย
เอ้า ก็ทีเดียวไง
โอ้โห
โอ๊ย
โอ้
เร็วจะทำหรือว่าไม่ทำฮะ
โห โอ้
อะไรเนี่ยฮะสัญญาอะไรเป็นสัญญาอะไรด้วยเนี่ย
โห
ปล่อย
จะให้ทำหรือจะทำเอง
ทำอะไร
ก็สัญญาไว้ไงทีนึงอะ
จะจะอะไรล่ะฮะ
เป็นแล้วเหรอทั้งคู่อ่ะ
ยังไง
จะผัดกันทำนะมึงทำเลย
หอมแก้ม หอมแก้ม
นั่นแน่นั่นแน่เคยหอมใครแล้วเหรอ
ฮะ อืม ไม่เอาอ่ะ
ไม่อะ
เหม็น
เหม็นอะไร
น้องอีกะปิอยู่ตรงนู้น เขาเหม็นก็ลามไม่ได้เหม็นกอ
นี่ไป โอ๊ยไป
ทำตามสัญญาก่อน
ไป โอ้โหย
แต่ตามไม่งั้นไม่ปล่อยนะ
เล่นตัวจริง
โอ้ย
ๆ
อื้อหือ
อืม
แล้วจะหอมยังไงเนี่ย
ล็อกขนาดนี้เนี่ยเอาเข้าคุกไปเลยใช่ไหม
นี่ไง
เออหอมก็ได้
ไม่ติดคุกหรออายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สิบสี่ปีนี้
โอ้เหลืออีกตั้งหลายปี อีกตั้งหลายปีเลย
เร็วๆอืม
อืมสักทีว่าเร็วฉันลุ้นอยู่เนี่ย
ห้ามเอาฟันมาขูดนะ ไอ้หอม
ก็หอมไง
เร็วๆเลยสอนรามจะโกนหนวดพอดี มันเพิ่งฟันขูดนะ
ดูนะดูดูดู
ก็โท
โอ้โหกูเก่งเยี่ยวเหนียวหมดแล้วเนี่ย
แย่แล้วกัน
เร็วเร็ว
อ่า
แหมอีกข้างหนึ่งได้เล่าล่ะ
ๆเหม็น
เห็นหรือเปล่า
เห็นแล้วจ้า